ก็มานะ ตรวจมาแล้วก็ท่านรองผู้กองก็มาแล้วก็ร้อยเวรก็มา แค่นั้นเองแล้วส่วนข้างในเนี่ยเรายังยังยังไม่มีรายละเอียดอะไรให้เพราะว่ารอพร้อมแพทย์แล้วก็
เฟิร์นเฟิร์นจดไปเลยนะเฟิร์น เฟิร์นมาจดข้อมูล
พี่ แต่ถ้าเดือดร้อนเนี่ยคลิปที่เราลงอ่ะตัดเหลือสักนาทีสองนาทีแล้ว
ผ้าแขวนเสื้อ อันนี้ผ้าปูที่นอนเหรอบ้าน
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
เปิดแอร์นะ เป็นประมาณยี่ห้า
ประมาณสามวัน อุณหภูมิน่าจะยี่สิบห้าองศา เครื่องเครื่องเลี้ยงลม เอา พาราเมตรผมครับ เอามา
ห้ามเปิด